สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพครับขอต้อนรับเข้าสู่เล่าข่าวชาวทุ่งสุดสัปดาห์ทาง เอ็ม โอ เอ ซี ที วี เกษตรครับและสัปดาห์นี้นะครับก็ยังคงเป็นสัปดาห์ที่เราอยู่ต่างจังหวัดกันนะครับเช่นเคยนะครับตอนนี้เรายังอยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับคุณเก๋ครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องของศรีราชานะคะ ถ้าจะขึ้นชื่อจริงๆ เกี่ยวกับในแวดวงด้านการเกษตรต้องนึกถึงสับปะรดศรีราชา แต่ว่าณเวลานี้เนี่ยสับปะรดศรีราชาเนี่ยจะยังขึ้นชื่ออยู่หรือเปล่า
อ่า
หรือว่าในศรีราชาเองยังมีอัตลักษณ์นะคะที่มากกว่าสับปะรดหรือเปล่านะคะ ต้องคุยกับคนนี้เลยค่ะ นายกเทศมนตรีเมืองศรีราชานะคะ ท่านธานีรัตนานนท์นะคะ ก็ตอนนี้นั่งอยู่กับเราแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านนายกครับ
อืม
สวัสดีครับสวัสดีผู้ชมที่ทางบ้านครับ
ครับผม ครับผมนะฮะ
ค่ะ เมื่อกี้เก๋พูดถึงเรื่องของสับปะรดศรีราชา จริงๆแล้วยังยังยังเป็นเป็นของที่มีชื่อเสียงสำหรับศรีราชาอยู่ไหมคะ
ครับสับปะรดศรีราชานั้น เมื่อก่อนนั้นชื่อเสียงโด่งดังมาก
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เป็นภาพลักษณ์ที่ใครๆก็ยอมรับ
อ่า
ปัจจุบันนี้ก็ยังมีปลูกบ้างแต่ไม่มากมาย
ครับ
ค่ะ
อ่า
เพราะว่าเนื่องจากว่าเมืองได้เปลี่ยนไป
อ๋อครับ
อืม
ครับประชาชนได้มาอยู่มากขึ้น
ครับ
แล้วก็กลับกลายเป็นเมืองท่องเที่ยวไป
กลายเป็นเมือง
อื
โดย
ท่องเที่ยวไปแล้วนะฮะ
ม
อัตโนมัติครับผม
ค่ะ
จากเมืองเกษตรกลายเป็นเมืองท่องเที่ยวไปแล้วเนี่ยนะครับนะฮะ
ครับผม จากเมืองเกษตรเป็นเมืองท่องเที่ยว
ฮะแล้วในเชิงของการท่องเที่ยวเนี่ยมีอะไรเป็นจุดขายที่สำคัญมีอะไรที่ทำให้ผู้คนอยากจะมาเที่ยวศรีราชาครับท่านนายก
ครับ คือศรีราชานั้นอัตลักษณ์ไม่เปลี่ยนแปลงหมด
อ่า
อาชีพชาวประมงก็ยังอยู่
ยังอยู่
ค่ะ
ยังอยู่นะครับ
อ่า
เหลือแต่สับปะรดจะน้อยลงไป
ครับ
และศรีราชานั้นเป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยว
อืม
ครับ
ที่ว่ามีการท่องเที่ยวเพราะเนื่องจากว่าเป็นเมืองที่ติดชายทะเล
ครับ
อากาศดี
อ่า
ค่ะ
แล้วก็บริสุทธิ์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีที่เกาะลอยนะครับเป็นที่จุดเด่น
อ่า ครับ
ของเมืองศรีราชา
ครับ
เกาะลอยนี้จะเป็นเป็นเกาะที่ไม่ใช่ถมขึ้นมา
อ่า
ค่ะ
เป็นเกาะตั้งอดีตกาลแล้ว
เคยเป็นเกาะตั้งแต่อดีตแล้วนะฮะ
อยู่อย่าง อดีตแล้วนะครับ
ครับ
อืม
แล้วก็อยู่มาชั่วชีวิตผม
ฮะ
ค่ะ
ก็ปีนี้ก็ก็เป็นร้อยร้อยปีแล้วนะครับ
<laughs> ครับผมนะ
ก็จะเห็นว่า
อืม
อ่า
เมืองนี้ก็เลยแปลงเป็นเมืองท่องเที่ยวไป
เมืองท่องเที่ยวเลย
ค่ะ
นะครับ
นะฮะ
เมื่อก่อนทางเดินของเกาะลอยนั้นใช้ลุยทางน้ำไป
เดินลุยน้ำไปไปขึ้นเกาะอ่า
เช่น น้ำลงเดือนเมษาไปขึ้นเกาะ
อืม
ครับ
ต่อมาก็ผู้บริหารเก่าๆก็แปลงเป็นทุ่นลอย
ฮะ
ค่ะ
ทำสะพานเดินไป
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยสะพานนั้นก็ไม่คงทน
อ่า
ก็มีการสร้างสะพานที่เป็นปูน
ฮะ
ที่ถมแล้วก็เดินไป
ครับ
ค่ะ
ปัจจุบันนี้แล้วก็เปลี่ยนสะพานที่ถม
ฮะ
ทำให้สิ่งแวดล้อมเสีย
ครับ
น้ำถ่ายเทไม่ได้
ครับ
ก็เป็นสะพานที่ให้น้ำถ่ายเทข้างล่างได้
ครับ
อืม
จึงทำให้สิ่งแวดล้อมข้างล่างนั้นดีขึ้น
อ่า
ค่ะ
กว่าปัจจุบัน
ครับ
นะครับ
นะฮะ
แล้วก็จะเห็นว่าเมืองนี้นั้น เมื่อก่อนนั้นเราเที่ยวเฉพาะในกลุ่มของเรา
ครับ
แต่ปัจจุบันเนี่ยคนต่างจังหวัดได้ใช้วันหยุดทั้งหมด
ฮะ
มาท่องเที่ยวเมืองศรีราชากันมาก
ค่ะ
ครับ
พร้อมกับข้ามจากเกาะลอยไปเกาะสีชัง
อ่ามีท่าเรือนะฮะ
อืม
ท่าเรือพร้อม
ค่ะ
ท่าเรือไปเกาะสีชังแล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยพัฒนาอะไรต่างๆดีเยอะแยะเลย
จนท่าเรือพร้อม
ใช่ค่ะ
พร้อมที่จะลงไปเกาะสีชังได้
ฮะ
ค่ะ
ครับ
พร้อมมีความปลอดภัยทุกอย่าง
ถือว่าเป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยวเลยใน
กลายเป็น
ครับผม
เวลานี้
แหล่งท่องเที่ยวแล้วแล้วอย่างนี้เราจะดูแลเรื่องของระบบมาตรการยังไงคะ
ครับ อ่า
หรือว่าอัตลักษณ์เดิมๆ จริงๆแล้วเนี่ยแม้ว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวแต่ว่าอัตลักษณ์เดิมๆเราก็ต้องรักษาเอาไว้
อ่า อ่าเรื่อง
ครับผม
อืม
ของประมงเรื่องของอะไรต่างๆเพราะมอง
ค่ะ เราดูแลยัง
เรา
จากจากเกาะลอยไปเนี่ยก็เห็นมีการทำประมงอยู่ซ้ายขวาเลยเหมือนกัน
ไงคะ ใช่ค่ะ
ครับผม เราก็ยังรักษา คุณภาพของการอาชีพประมงอยู่เป็นการส่งเสริมไม่ว่าจะจับปลาน้ำตื้น
ครับ อืม
หอยปูปลา
ครับ
แล้วก็เลี้ยงหอยแมงภู่เป็นต้น
อ่า
อืม
ท่านจะเห็นว่าไปเกาะลอยด้านขวานั้นจะมีแพเลี้ยงหอยแมงภู่มากมาย
อ่า ครับ
ใช่
นั่นคือสิ่งการส่งเสริมของ ชุมชนเพื่อให้ คนศรีราชานั้นมีอาชีพที่ถาวรต่อไป
ครับ
อืม
นะครับและได้ผลนะครับได้ผล
อ่า
แล้วก็ตอนนี้ที่เกาะลอยผมนั้น ปัจจุบันเนี่ยถ้าท่านไปเสาร์อาทิตย์ จะไม่มีที่จอดรถแล้ว
อ่าคนเต็มไปหมด
<laughs>
คนเยอะมาก
เลยนะ
ค่ะ
อ่า
นะครับส่วนหนึ่ง ได้มาจอดแล้วก็ข้ามไปเกาะสีชัง
อ่า
อืม
อีกส่วนหนึ่งก็มาไหว้เจ้าแม่กวนอิมเจ้าพ่อ
ครับ
ค่ะ
กวนอู
ครับ
แล้วก็เจ้าพ่อเกาะลอยข้างบน
อ่า
อืม
แล้วก็มากินอาหารทะเลที่อร่อย
ครับ
สมบูรณ์แบบมากไม่ว่าหอยปลาหมึกกุ้งสดหมด
ใช่ค่ะ
อ่า
นะครับ ด้านขวาอาจจะร้านไม่สวยงามเพราะว่าเป็นร้านเก่าแก่
อ่า
ค่ะ
อ่า
ต่อไปในอนาคตท่านนายกมีโครงการแล้วจะปรับปรุงตรงเนี้ย
อืม อืม
ให้มีร้านสวยงามนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้ว
ครับ
น่านั่งน่ากินนะครับปัจจุบันนี้ก็มีปัญหาเรื่องจราจรบ้าง
อืม
ค่ะ
อ่า
เรากำลังแก้ปัญหาเรื่องจราจรอยู่
ครับ
นะครับให้สามารถวิ่งสะดวกขึ้นนะครับ
ครับ
แล้วต่อไปเราก็จะมีโครงการอีก สะพานเชื่อมเชื่อมโยงตั้งแต่ วงเวียนเกาะลอยนั้นออกไปทางด้านทางมุมอร่อยทางซ้ายมือที่เราพูด
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ไปเชื่อมโยงโรงเรียนดาราสมุทรเลย
อ่า โอ้ฮะ
นะครับไม่ต้องเข้าในตัวเมืองแล้ว
อืม
ครับ
ค่ะ
เป็นตัวเบี่ยงให้รถสัญจรไปมาได้สะดวกขึ้น
อ่า สำหรับการท่องเที่ยวเลยเฉพาะเลย
โดยโดยเฉพาะ
อ๋อเนี่ยนะฮะ
นะครับแล้วศรีราชาก็ยังมีสวนสุขภาพ
อ่า
มากมาย
ครับ
กว้างมาก
อ่า
ค่ะ
ในอำเภอศรีราชามีคนใช้บริการ
ครับ
ล้นเหลือ
อืม
เมื่อก่อนจะมีช่วงเช้ามืด
อืม
ครับ
ค่ะ
ช่วงเย็น
ครับ
เดี๋ยวนี้เช้ามืดแล้วก็ช่วงเที่ยง
อ่า อ่า
แล้วก็ช่วงบ่าย
<laughs> ทั้งวันเลย
แล้วก็ช่วงเย็นทั้งวันเลย
เออ
เออนะคะ
จึงทำให้ประชาชนนั้น เข้ามาใช้บริการมากรถก็ยิ่งติดมาก
อ่า
ค่ะ
นะครับและประชาชนแอบแฝงก็อยู่บ้านเราเยอะด้วย
อ
อ๋อมีปืระชากรหลักแล้วมีประชากรแฝงด้วย
ม
ด้วยและอะไร
ค่ะ
อืม
สำคัญคือความเจริญของเรา
อ่า
เมืองศรีราชานั้นเป็นเมืองท่องเที่ยวเมือง
ครับ
เมืองน่าอยู่เมืองน่าเที่ยว
ครับ
ค่ะ
และปัจจุบันนี้เรากำลังจะใส่เมืองแห่งการความปลอดภัย
อ๋อ
ทั้งเมือง
อืม
เราจะมีกล้องวงจรปิด
อ๋อ
แล้วก็ปัจจุบันนี้เราติดมาสามสี่เดือนแล้วก็จับคดีมาสามสิบกว่าคดีแล้ว
ฮะ
คดีที่กระโชกขโมยรถ
อืม
อ่า
ค่ะ
ทะเลาะวิวาทยิงกัน
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็จับได้เยอะแยะหมด
แล้วพอมีเรียกว่ารักษาความปลอดภัยลักษณะอย่างนี้แล้วเนี่ยต่อไปก็จะคดีเหล่านี้ก็น่าจะลดน้อยลง
ค่ะ
ครับตอนนี้เงียบหมดเลย
ค่ะ
เงียบ
เออ
ครับเงียบหมดเลยเพราะกล้องเยอะ
หมดเลยนะนักท่องเที่ยวก็ happy มากขึ้นเนี่ยนะ
ครับ
ค่ะ
ทีนี้มีอัตลักษณ์อีกอันหนึ่งก็คือว่าในช่วงสงกรานต์เนี่ยนะฮะเราเคยคุยกันอยู่เสมอว่าจังหวัดชลบุรีเนี่ยมีมีความพิเศษโดดเด่นในงานสงกรานต์ซึ่งต่างจากสงกรานต์ทั่วประเทศไทยอย่างหนึ่งก็คือว่าปกติสงกรานต์ทั่วไปก็ยังอย่างเทปเราออกอากาศเนี่ยจะเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งปกติสงกรานต์เนี่ยก็คือตั้งแต่วันที่สักสิบสองไปจนถึงสิบห้านะหรือสอง
สิบสองสิบสามเขาไปเล่นน้ำกันละ
สาม สี่ ห้าประมาณนั้นเนี่ยไม่เกินนั้นก็จะสงกรานต์ทั่วไปทั่วประเทศแต่ชลบุรีนี่มีอัตลักษณ์พิเศษใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับผม
เพราะเขาเขามีงานสงกรานต์ที่เรียกกันว่าวันไหล
วันไหล
วันไหล
แล้วก็ไหลมาตั้งแต่ชลบุรีไปจนถึงพัทยาใช่ไหมครับท่าน
ค่ะ
ถูกต้องครับ
เป็นเป็นยังไงฮะลองเล่าฟังคร่าวๆ
ค่ะ
คืออย่างนี้คือวันไหลของจังหวัดชลบุรีนั้น
ครับ
เราเล่นกันมาตั้งแต่วันที่สิบสามเลย
อ่า
อืม
ที่จังหวัดชลบุรี
ครับ
แล้วก็เราก็มีแห่สงกรานต์ขบวนแห่
อ่า
อย่างสวยงาม
ครับ
เทศบาลต่างๆก็ไปร่วมกับขบวนแห่ตรงนี้ด้วย
ค่ะ
อ่า
นะครับเป็นการชูให้จังหวัดนั้นเป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยว
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยสิบสามเนี่ยพอสงกรานต์เล่นจากจังหวัดชลก็ไล่มา
จากตัวตัวเมืองเลยอ่า
ครับ จากตัวเมืองก็ไล่มาอ่างศิลา
มาอ่างศิลาก่อนติดกับตัวเมือง
แล้วก็ใช่แล้วก็มาบางแสนวันที่สิบเจ็ด
อ่า มาบางแสนเนี่ยสิบเจ็ด
สิบเจ็ด
อ่า
ค่ะ
พอสิบเจ็ดปุ๊บเนี่ยไล่มาถึงศรีชาศรีชาก็สิบเจ็ด
อ่า
อ่าสิบเจ็ด
ก็มีการเล่นสงกรานต์ทำแบบชาวบ้านธรรมดาเนี่ย
อ่า
ค่ะ
วันที่สิบเจ็ด
ครับ
และก็ต่อเนื่องไปพัทยาเลย
ไปพัทยา
อืมก็ไหลไปเรื่อยๆ
นะครับไหลไปเรื่อยๆ
ไหลไปเรื่อย
ครับ
อืม
ก็จะมีบางแสนอ่างศิลามีบางพระนะบางพระ
บางพระหรือบางพระ
ค่ะ
อ่า
บางพระอีกครับ
อ่าบางพระนะก่อนที่จะถึงศรีราชาแล้วก็ศรีราชาแล้วก็จะไปพัทยาใช่ไหม
พัทยาใช่
ไปไปไปจบสุดท้ายที่พัทยาหรือไปถึงสัตหีบนะฮะ
ยังไปถึงสัตหีบแต่ตรงนั้นเราตามไม่ถึง
ถึงสัตหีบเลยฮะ อ่าฮะ
เราก็สิ้นสุดแค่พัทยา
อ่าถือว่าสิ้นสุดแค่
แต่
อืม
พัทยา
พัทยาสัตหีบบางละมุงก็ต่อรับช่วงไปจนถึง
อืม
สัตหีบเลย
จนถึงสัตหีบเลยนะฮะ
อืม
ครับผม
ไล่กันไปเรื่อยเลยนะ
ไล่กันไปเรื่อยๆ
ค่ะ แต่ว่าอีกหนึ่งอัตลักษณ์นะเหงาสำหรับนอกจากในงานวันสงกรานต์วันไหลแล้วนะคะอีกหนึ่งอัตลักษณ์ของศรีราชาเห็นว่าจะมีงาน
เออ ครับ วันไหลอ่า ครับ กองข้าว
งานกองข้าว
ครับผมใช่ใช่
ใช่ไหมคะรายละเอียดเป็นยังไงคะสำหรับงานนี้
คืองานกองข้าวนั้นเมื่อก่อนบรรพบุรุษแล้วก็ ชุมชนของเรานั้น
ครับ
เราเอากับข้าวมากองกินกัน
อืม
ค่ะ
เพื่อนัดสังสรรค์ได้พูดคุยและเพื่อหา ปัญหาต่างๆได้มาเจรจากัน
อืม
ค่ะ
อาหารตรงนี้นั้นเราก็จะจัดไปสองที่
อ่า
ที่แรกเราก็จะไหว้บรรพบุรุษ
ครับ
แล้วก็ผีสางที่อยู่บริเวณรอบๆ
อ่า ครับ
หรือผีที่เล่ร่อนอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
อืม
เชิญดวงวิญญาณท่านมาทานข้าวตรงนี้
อ่า
แล้วก็เอาข้าวอีกชุดหนึ่ง
อ่า
นะครับรวมกับที่ลาแล้ว
อ่า
ของไหว้
ครับ
ไหว้ผีสางมารวมกัน
อ่า อ่า
ค่ะ
แล้วก็เดินนั่งกินแลกกับข้าวกัน
อ่า
อืม
สังสรรค์พูดคุยกันเพื่อวางแผนในการที่จะเออว่าพรุ่งนี้จะทำอะไรกันนะวันนี้มีงานอะไรกันนะและตรงนี้มีโรค
ค่ะ
โรคเขาเรียกโรคหาสมัยก่อน
อ๋
อ๋อ
เออก็มาเซ่นไหว้ให้เจ้าที่เจ้าทางให้โรคนี้มันหมดไป
อ ค่ะ
เนี่ยในพื้นที่ศรีราชา
อืม ในพื้นที่ศรีราชา
ถือว่าเป็นที่มาที่ไปเนาะ
ศรีราชาศรีราชาก็พอหลังจากชุมชนได้ทำกันอย่างนี้แล้ว
ครับ
ทำให้โรคต่างๆนั้นได้ลดน้อยมาเลียโรคหา
เอ๊ะ
หายหมด
ลักษณะอย่างนี้ก็คล้ายๆกับทางบางพระเหมือนกันที่
ค่ะ
ครับ
บางพระเนี่ยเขาจะมีเหมือนกับว่า
แห่พญายม
แห่พญายมเพื่อที่จะทำให้พวกโรคภัยไข้เจ็บอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
เป็นความเชื่อ
หายไปเหมือนกันเนี่ยนะฮะ
หายไปครับ
ค่ะ
ก็แสดงว่าเป็นสมัยก่อนเนี่ยแถบแถบชุมชนทางชลบุรีทางนี้เนี่ยก็เหมือนกับว่ามีโรคภัยไข้เจ็บมีอะไรต่างๆมาแล้วก็หาวิธีในการที่จะแก้ไข
อืม
ครับ
ในแต่ละชุมชนกันเหมือนกันใช่ไหม
ให้มันถูกวิธีการ
ค่ะแต่
อ๋อนะ
เออ
ว่าก็เป็นอัตลักษณ์ที่โดดเด่นของแต่ละพื้นที่เน
ครับ
ครับ
อะนะคะ
ผม
อ่านะ
เออ
อืม
วัน ว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเราไปดูในสถานที่จริงดีกว่าเพราะว่าเราออกอากาศเนี่ยจะเป็นช่วงที่ก่อนที่จะเกิดงานที่เรียกว่าวันกองข้าวของศรีราชาแล้วเดี๋ยวเราจะไปนั่งคุยกับท่านนายกเนี่ยท่านนายกพาไปเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ในสถานที่ที่เขาจัดงานกองข้าวกันจริงๆซึ่งสัปดาห์หน้าเนี่ยนะฮะที่เป็นงานกองข้าวจริงๆเนี่ยจะได้เชิญชวนท่านทั้งหลายเนี่ยฮะมาเยี่ยมชมหรือคนที่เคยแต่ได้ยินว่างานกองข้าวว่างานวันไหลศรีราชาเป็นไงสถานที่อยู่ตรงไหนเนี่ยนะเดี๋ยวใน
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ช่วงหน้าเราจะไปนั่งพูดคุยกันตรงนั้นเลยเขาเรียกเขาเรียกอะไรสวน
ส่วนสุขภาพ
สวนสุขภาพใช่
ส่วน
ครับ
ไหมฮะ
สุขภาพ
ผม
สวนสุขภาพของศรีราชา
ค่ะ
ครับผม
เนี่ยนะครับนะซึ่งเป็นสถานที่จัดงานวันกองข้าวด้วยเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับผม
ค่ะอ่ะ
เดี๋ยวในช่วงหน้าครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปนั่งพูดคุยกันตรงนั้นสถานที่จริงๆกันเลยแล้วก็เป็นการเตรียมงานวันกองข้าวของศรีราชาด้วยครับแต่ว่าตอนนี้เราพักกันสักครู่ครับ
ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมที่เคารพครับและช่วงที่สองของเล่าข่าวชาวทุ่งสุดสัปดาห์ตอนนี้เราก็มายืนอยู่ที่สวนสุขภาพใช่ไหมครับท่านนายกครับ
ครับผมครับผม
ค่ะ
ของ
เทศบาลเมืองศรีราชา
ศรีราชานะฮะ โอ้ใหญ่โตกว้างขวางนี่มีเนื้อที่สักกี่ไร่ครับเนี่ย
ค่ะ
เก็บห้าสิบไร่
โอ้เกือบห้าสิบไร่
ห้าสิบไร่
ครับ
นะฮะ
นะคะ แล้วก็ ห้าสิบ ไร่ตรงนี้แหละที่จะจัดนะคะ
อ่า
ประเพณีกองข้าว
ของข้างครับ
กองข้าว
นะคะ ถือว่าเป็นประเพณีท้องถิ่นที่เป็นอัตลักษณ์โดดเด่นของศรีราชาเลย เมื่อสักครู่เราได้เล่าถึงที่มา
ครับผม
อ่า
ที่ไปแล้วนะคะ
ครับ
ทีนี้มาถามถึงกิจกรรมกิจกรรมที่จะจะมีในในวันนั้นกันบ้าง
เออ
แล้วก็จัดขึ้นวันไหนยังไงบ้างคะ
เออ
ครับ คือประเพณีของข้าวที่เราจัดในสวนสุขภาพ
ครับ
ค่ะ
เนื่องจากว่าประเพณีนี้เราได้รับประกาศนียบัตร
ครับ
มรดกแห่งภูมิปัญญาของ
อ๋อ
อ๋อ
วัฒนธรรมแห่งชาติ
ค่ะ
ครับ
มาแล้วนะครับ
อ่า
รวมกับแห่พญายม
อ่า
อ๋อ ค่ะ ทางนู้นนี่
สองที่
อ่า
เออ
ครับสองที่
ติดติดกันใกล้ชิดติดกันบางพระนี่ก็
ค่ะ
ในการ
แห่พญายมกับ
ค่ะ
ครับ
เรานี่งานกองข้าวปีนี้สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนี่งานกองข้าวจัดวันไหนถึงวันไหนครับ
ตรงกับวันอะไรคะ
ตรงก็วันที่สิบเก้า
สิบเก้า
สิบเก้า
เมษา
เมษาสิบเก้า
ค่ะ
แล้วก็สิ้นสุดยี่สิบเอ็ด
สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดสามวัน
ยี่สิบเอ็ด
ครับคน
เลย
ที่อยู่บริเวณในสวนสุขภาพนี้
ครับ
ค่ะ
แต่คาราวานก็จะมีจนถึงสิ้นเดือน
จนถึงสิ้นเดือน
อื
ครับผม
แต่งานกองข้าวใหญ่ๆที่จัดในสวนสุขภาพเนี่ยก็คือสิบเก้า
ม
ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด
ถูกต้องถูก
ค่ะ
เวทีใหญ่เนี่ยใช่เวทีข้างหลังของเราหรือเปล่าครับ
ต้อง
อันนี้
เวทีข้างหลังครับ
อ๋อ
อ๋ออันนี้จะใช้วันที่สิบเก้า
เดี๋ยวก็กำลังปรับปรุง
อ่า
ค่ะ
ครับเวทีนี้จะเป็นการแสดง
อ่า
ทุกรายการ
ค่ะ
แสดงทั้งวันเลยหรือเปล่าฮะอ่า
แต่วันที่สิบเก้าก็มีคุณพัดช่วย
อ่า
ค่ะ
ยี่สิบก็มีลีลาศ
ครับ
อืม
นะแบบลีลาศทั่วไป
ครับ
ค่ะ
แล้วก็มีของโก
อ่าฮะ
วงดนตรีของโกชื่อวงอะไรผมจำไม่ได้
อ่าฮะ
แล้วก็มาที่ยี่สิบเอ็ดก็มีก๊อต
อ่า ก๊อตจักรพันธ์เลย
ค่ะคุณก๊อต
จักรพันธ์เลย
โอ้โหสุดยอดจริง
จักรพันธ์ เอ
ครับ
นะฮะ
อ
แล้วผู้คนก็จะมางานกองข้าวที่ว่าเนี่ยภาพบรรยากาศก็คือคนเอา
ที่จะมาเที่ยว
อาหารการกินอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ
ครับบางคน
มาอยู่ตรงนี้ด้วย
บางคนหิ้วปิ่นโตมา
บางคนที่ปิ่นโตมา
ค่ะ
มาแล้วก็จัดอาหารมานั่งบนลานนี้ทั้งหมด
ร้านเนี่ยนะฮะเต็ม
ค่ะ
ครับลานเต็มพื้นที่
พื้นไปหมดเลยนะฮะ เต็มพื้นที่เนี้ยคนนั่งหรือว่ามาทำกิจกรรมงานกองข้าวเนี่ยได้สักประมาณกี่คนนะครับท่านนายก
ค่ะ
ก็ตรงนี้ก็เป็นหมื่นนะนะ
โอ้โห
เป็นหมื่น
เป็นหมื่นก็จะแน่น
ส่วนใหญ่คน
เออ
ค่ะส่วนใหญ่คนที่มาเที่ยวนี่เป็น เป็นคนในพื้นที่ แล้วมีนักท่องเที่ยวที่อยู่ในนอกพื้นที่หรือชาวต่างชาติให้ความสนใจไหมคะ
พื้นที่ของเราก็ส่วนหนึ่ง
ครับ
คนบริเวณใกล้เคียงก็ส่วนหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีชาวญี่ปุ่นที่พักคอนโดต่างๆ
อ๋อ
ก็มาเที่ยว
มาเที่ยวกัน
อ๋อแถวนี้ญี่ปุ่นนิยมมาท่องเที่ยวเหรอคะ
มาซื้ออาหาร ประมาณสี่พัน กว่าคน
สี่พันกว่าคน
โอ้โฮ
แล้วเขารู้ว่ามีงานอย่างนี้เขาก็จะมาสนุกสนานของเขา
ค่ะ
ธรรมดาโซนแห่งนี้เขาไม่ออกกำลังกายอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ปกติก็มาออกกำลังกายกันอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับผมแล้วก็ก็เลยมาพาครอบครัวมาเที่ยวด้วย
อืม อ่า
อืม
และอาหารการกินก็มาซื้อของชุมชนเรา
อ่า
ลานตรงนี้จะมีชุมชนเราสิบสามชุมชน
ค่ะ
สิบสามชุมชนก็มาจัด
ที่จะออกร้าน
ออกร้าน
อาหารอร่อยๆของ
ค่ะ
ฮะ
ศรีราชา
ครับ
ไม่ว่าทอดมันจันร้อน
อืม อ่า
แล้วก็ปิ้งงบ
ค่ะ
อ่า
นะครับห่อหมก
ครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีฮื้อแซก๋วยเตี๋ยวบก
อ่า ครับ
ที่เป็นคนพื้นที่ที่ทำอร่อยอยู่แล้ว
อ
ก็
ืม
อืม
จะแวะมาทานตรงนี้หมดเลย
อื
ครับ
อืมเนี่ย
มๆ ๆยังมีกิจ
โอ้น่าสนุกนะ
ครับ
ค่ะยังมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจอีกไหมคะ
ยังมีกิจกรรมอื่นก็คือ
อืม อืม
จะมีการแสดงต่างๆมีมวยตับจาก
ค่ะ
มวยตับจาก
อ๋อ
อ่
มวยตับจาก
เคยเห็น
า
นี่หาเออ
ไหมเอ
เออ
หาดูยากแล้วนะ
อ
หาดู
คะ
หาดูยาก
ยากก็มีมวย
ค่ะ
หาดูยาก
ตับจากเวทีอยู่ตรงนู้น
ครับ
ค่ะ
นะครับเวลาจะชกกันก็ปิดตา
ปิดตา
อืมฟังเสียงจาก
แล้วก็ชกกันฟัง
ได้ยิน
ใบ
เสียง
เสียงจากการเดินบนใบจาก
จาก
ใช
อ่ืม
เออเดี๋ยวนะ
เออเนี่ย
โอ้เนี่ย
ค่ะ
แล้วก็จะมีการแสดงต่างอื่น
ฮะ
ส่วนคาราวานก็จะมีขายของพื้นบ้านพื้นเมืองโอท็อป
ฮะ
เข้าไปถึงเกาะลอย
ค่ะ
ไปจนถึงเกาะลอยเลย
ใช่แล้วก็จะมีการแสดงเวทีมีการแสดงต่างๆอีกต่างหาก
อืม ฮะ
อืมค่ะ
ตรงนั้นก็ มากมายจนถึงสิ้นเดือน
จนถึงสิ้น
อืม
แต่
เดือนเลย
ใช่แต่ของเรานั้น
อ่า
ก็จะมีจุดเนี้ยที่จะรองรับนักท่องเที่ยว
อ่า ครับ
ค่ะอ่ะเมื่อกี้พูดถึงเรื่องของกิจกรรมเรื่องของงานนะคะ
ครับผม
แต่ว่าแอบวกมาเรื่องของสวนสาธารณะ
อ่า อ่า
เมื่อกี้เห็นมี
อ่า
Wi-Fi ด้วย
เออเป็น Wi-Fi Park ใช่ไหมฮะ
ครับ
เออ
ใช่ครับ
เป็นสวนสุขภาพที่มีสามารถมานั่งเล่น Wi-Fi กันได้เป็นฟรี
ได้เลย
Wi-Fi เลยป่ะฮะ
ฟรีเลยฟรี Wi-Fi เลย
พี่
ใครมาก็เอา
อืม
ใครมาก็ต่อปุ๊บได้เลย
อินเทอร์เน็ตมาเล่นได้เลยต่อได้เลย
อันนี้เป็นเป็น
ครับผม
โอ้สุดยอดเลย
ในยุคของท่านทำ
อ่าเป็นยุคแต่สมัยผมเป็นรองนายกก็จนถึงปัจจุบันนี้
อืม
อ
อืมื
ม
นะ
ที่ผมสานต่อกันมา
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ผลักดัน
ทันสมัยมากนะฮะ
ครับเอาครับ
ใช่ค่ะศรีราชานี่ถือว่าเป็นเมืองใหญ่เมืองท่องเที่ยวนะคะแล้วก็มีความเจริญความทันสมัยนี่ครบถ้วนเลย
เออ ใช่ และ ก็มีกิจกรรมนะฮะกิจกรรมวัฒนธรรมดั้งเดิมมาเชื่อมโยงกันไปจนถึงความทันสมัยนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผม
หลากหลายมากเลยทีเดียวเห็นว่าตรง
ครับผม
สะพานที่ไปเกาะลอยเนี่ยจะมีสะพานเชื่อมโยงมาจนถึงหลังเวทีตรงนี้ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเราก็มีโครงการใหม่
ค่ะ
อืม
คือสะพานเนี้ย
ฮะ
มันเริ่มชำรุดแล้ว
ครับ
อืม
เราได้งบแล้วปีหน้า
ฮะ
ค่ะ
มีการซ่อมแซมแล้ว
อ่า
ก็ประมาณแปดสิบล้าน
ครับ
แล้วก็ทำเชื่อมโยงจากสะพานนั้นเนี่ย
อ่าฮะ
เชื่อมโยงมาหลังเวที
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เชื่อมโยงไปตรงนี้อีก
อ๋
อ๋อฮะ
นะครับ
อ
ไปสุดของสวนสุขภาพ
ก็เหมือนกับเลาะเลาะชายทะเลไปเลยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ลอดชายทะเลถ้ากับพื้นที่ขยาย
โอ้ดีจังเลย
เออ
แล้วก็จะกันน้ำเซาะ
อืม
บริเวณสวนสุขภาพ
กลายเป็นเขื่อนไปในตัว
ใช่
อ
ครับ
การเกิดแล้วก็มีสะพานให้คนแก่เดินออกกำลังกาย
ืม ค่ะ
อนาคตเราก็มีสะพานลงทุนไป
ครับ
ทุนชิกซอ
ค่ะ
อ่าฮะ
จะลงไปสิบล้านลงไปให้เด็กๆว่ายน้ำ
อ่า
น้ำทะเล
อืม
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ออกกำลังกายเด็กว่ายอะไรได้สระ
ฮะ
ผู้ใหญ่ก็กระโดดเล่นแล้วก็มีกาดคอยดูแล
<laughs>
ในอนาคตครับ
โอ้ย
เออ
นะฮะเห็นอย่างนี้แล้วเนี่ยนะเป็นเมืองที่น่าอยู่และก็น่าเที่ยวมากเลยเนี่ยนะฮะ
นะคะถือเป็นเมืองน่าอยู่เหมือนกันนะ ใช่ค่ะ
ครับผม
เพราะหลายคนเขาบอกว่าแหมถ้าเป็นเมืองท่องเที่ยวแล้วเนี่ย
ค่ะ
เรื่องของธรรมชาติอาจจะถูกทำลายสิ่งแวดล้อมอาจจะถูกทำลายแล้วก็ความปลอดภัยอะไรต่างๆไม่มีแต่วันนี้เนี่ยศรีราชาเนี่ยเรียกว่าสร้าง
ความเจริญครับผม
สิ่งต่างๆเหล่านี้ความเจริญขึ้นมาพร้อมกับเรื่องของธรรมชาติก็รักษาเอาไว้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อาชีพประมงดั้งเดิมก็ยังคงรักษากันเอาไว้นะ
ยังคงรักษาไว้
ใช่ค่ะ
ครับ
อ่า
ครบเลยอยู่
และ
ใช่
ตรงนี้
ในส่วนนี้จะมีกระรอกดำกระรอกขาวเต็มไปหมด
ค่ะ อ๋อ
อ๋อ
ที่เราก็จะมีให้อาหารตามต้นไม้
ค่ะก็แสดง
ครับ
เขาก็วิ่งไปมา
ว่า ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์
ครับผม
นะคะอืม
แล้วก็ป้องกันให้มันเหมือนธรรมชาติมากที่สุด
อืม อืม
แล้ว
อืม
อ่ะ
ก็ในอนาคตที่ผมว่าเนี่ย
ครับ
จากสะพานนั้นจะวิ่งตรงไปมุมอลอย
อืม
ค่ะ
วิ่งตรงไป
อ่า
ทางตำรวจน้ำ
ครับ
ค่ะ
ก็จะทำจะเพื่อนสะพานเชื่อมโยง
เชื่อมโยงกัน
แล้วก็ออกไปเลยเ
อืม
อ่า
ข้ามาแล้วก็ไม่สามารถไม่ต้องออกตรงนี้ไปออกทางนู้นเลย
ฮะ คือไม่ต้องเข้าไปในส่วนที่พักอาศัยไม่
ตัวเมือง ครับ
ค่ะ
ต้องเข้าไปในส่วนความวุ่นวายของตัวเมือง
หน่วยราชการครับ
แยกออกมาต่างหากเลย
เพราะว่าเรามาท่องเที่ยวเรามาพักผ่อน
ค่ะ
เข้าออกจากกระลอยก็ออกสะพานนี้ออกไปเลยได้เลย
ออกได้เลย
อืม ค่ะ
นี่กำลังสร้างส่วนหนึ่ง
ฮะ
ถ้าท่านวิ่งกลับไปที่บางพระ
ครับ
กำลังสร้างส่วนหนึ่งเป็น สะพานและข้างล่างมีอุโมงค์
ครับ
ค่ะ
ร้อยห้าล้าน
อา
เดี๋ยวส่วนที่สองก็จะทำตรงนี้มา
อืม อืมระยะเวลากี่ปีคะเนี่ย
อืม
ก็อีกสองปีข้างหน้าเนี่ย
อีกสองปีมาศรีราชา
ปีปีนี้
เออ
จะได้เห็น
ห้าแปดจะเสร็จ
อาอา
ช่วงหนึ่ง
อ
ค่ะ
นะครับ
า
เป็นเฟสๆไป
ไปเป็น
นะ
อา
เสร็จไป
คะแสดงว่ามาเที่ยวเนี่ยระยะแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยก็จะเห็นความแตกต่างที่เป็นความเจริญความทันสมัย
อา อาเอ
มากขึ้นของเมืองศรีราชา
อี ซีก็กำลังจะมาแล้วเนี่ยนะครับรองรับ
ใช่รองรับกับความเจริญ
ค่ะ
ทุกอย่างเลย
ค่ะ
ครับผม
นะครับ
อ่ะ ท้ายที่สุดอยากให้ทางนายกเทศมนตรีนะคะ
อา
เชิญชวนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนในพื้นที่นะคะ
อา
แล้วก็คนที่อยู่ในจังหวัดใกล้เคียงนะคะ
อืม ครับ
หรือชาวต่างชาติมาเที่ยวงานกองข้าวของเราถือว่าเป็นอัตลักษณ์หนึ่งเดียวในเมืองศรีราชาด้วย
อืม ครับ
ครับผม
ใช่ครับ
ก็อยากเชิญชวนพี่น้องประชาชนที่อยู่บริเวณรอบข้างก็ดีหรือต่างจังหวัดก็ดีหรือชาวญี่ปุ่นหรือชาวฝรั่งก็ดี
ค่ะ
ครับ
หรือคนที่อยู่แดนไกลก็แล้วแต่
อืม
ก็ยินดีเชิญมาเที่ยวงานกองข้าวเทศบาลเมืองศรีราชา
ครับ
ไม่ผิดหวังนะครับไม่ว่าเรื่องอาหารการกิน
อา ครับ
ที่สด
ค่ะ
อืม
แล้วก็ยังมีการแสดงที่พื้นบ้าน
อา
แล้วก็ชุมชนได้มาร่วมกันดำเนินการ
ครับ
แล้วก็จะมีขบวนแห่วันที่ยี่สิบเอ็ด
ค่ะ
อา
ตั้งแต่หน้าเทศบาล
ครับ
มารอบเมืองจนเข้ามาบริเวณสวนสมุทรปรา
เป็นไฮไลต์เลย
ไฮไลท์เลยขบวน
ครับ
ค่ะ
ที่ยาวเหยียด
อา
นะครับแล้วก็ขบวนก็ประมาณเจ็ดสิบกว่าขบวนนะครับ
โอ้
โอ้โฮ
จะยิ่งใหญ่กว่าทุกๆปีไหมคะ
นะครับยิ่งใหญ่ทุก ก็ปีนี้ก็จะยิ่งใหญ่กว่าทุกๆปี
ยิ่งใหญ่ขึ้นไปเรื่อย
โอ้
ๆ
เรื่อยๆครับผม
ครับผม
ค่ะ อ่า นะคะ ใครสนใจก็มากันได้นะคะ ในช่วงเทศกาลวันหยุดยาวนะคะ
ครับ
ในช่วงเทศกาลสงกรานต์แบบนี้นะคะ
อา
ใครไม่รู้จะไปที่ไหนนะคะก็นึกถึงนะคะ
ครับ
เมืองศรีราชา เมืองที่ต้องเรียกว่ามีอัตลักษณ์ที่โดดเด่นเป็นตัวของตัวเองนะคะแล้วก็มีความทันสมัย
ครับ
มีความเจริญอยู่ในตัวด้วยนะคะ
ครับ
เอา เอาละค่ะ วันนี้นะคะ ถือว่าหมดเวลานะคะ ในรายการเล่าข่าวชาวทุ่งแล้วนะคะ น้าเหงานะคะ แล้วก็วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ
อา
ขอบคุณครับ
นายกเทศมนตรี
ครับผม
ขอบคุณครับ
เมืองศรีราชาท่านธานีรัตนานนท์นะคะ
ขอบคุณพี่น้องชาวบ้านครับ
ครับผม
แล้วก็เก๋นะคะ ลาคุณผู้ชมไปพร้อมๆกันเลยสามคน
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานครึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันละพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนครื้นเคลงคลานดอกเอ้ยมาเคือแม้ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร
ฟังพี่ที่ชวนที่เชิญควันเอ้ มันเปินสะเทินท้อถอยชีวิตชีวาน้องนาน้อยน้อยรำแล้วจะพลอยลอยกวางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องลำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์
เอามาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
เอามาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
มาใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยกไงจ๊ะคนป้าทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
รำคู่อยู่เคียงใกล้กันละสายสวงมันสั่นมันซึ้งเสียวเสียวงามแท้รำไทยเลื่อยไหลลดเลียวเราร้อยก่อนเกลียวเพรียวพริ้วปลิวลมดอกเอ๋ยชบาเหมือนนางฟ้ามาใกล้มาเย้ายวนให้หลงชม อ๋อนางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยชมงามตรงห่มสบาย
อ๋อนางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยชมงามตรงห่มสบาย
ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยกไงจ๊ะคนป้าคนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
รำคู่อยู่เคียงพี่ชายหัวใจมันสายย้อนซ้ายย้ายขวาเพลินคลายคนทันเคล้าควันกลอยฟ้าไปค้างไปค้าสุขาวดีสวรรค์สงกรานต์แสนสนานสนุกรำแล้วเป็นสุขทุกที
สิเออถึงว่าหนักสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป
สิเออถึงว่าหนักสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป
ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้อง